สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเก่งโรงเรียนวัดไทยหาดพลอยเจียเสงสำหรับวันนี้คุณครูเก่งจะมาสอนร้องเพลงสิ่งมีชีวิต เด็กๆอยากร้องเพลงกับคุณครูแล้วก็ทำท่าตามคุณครูไหมคะค่ะ เด็กๆก็จะได้ไม่เหงานะคะ เวลาอยู่บ้านนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก็คือการร้องเพลงของเรานั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ สิ่งมีชีวิต ต้องกินอาหาร ออกลูกออกร้าน ออกผลมากมี เจริญเติบโตหายใจด้วยดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยนะคะสามประเภทมีใครบ้างคะ มีคน มีสัตว์ มีพืชนะคะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตนี้ มันคือสิ่งที่สามารถทำไมคะ มีลมหายใจนะคะ มีเลือดเนื้อเชื้อไข มีการเจริญเติบโตนะคะ แต่ถ้าเมื่อไร ไม่เติบโต ไม่หายใจ ไม่มีเลือดนะคะ เราก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างเรานี้คนอยากเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ คุณครูเป็นสิ่งมีชีวิตไหม เป็นเด็กๆ ทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตไหม เป็นเหมือนกันนะคะ อ่ะมาร้องเพลงตามคุณครูอีกรอบนึงนะคะลูก พร้อมยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ สิ่งมีชีวิต ต้องกินอาหาร ออกลูกออกร้าน ออกผลมากมี เจริญเติบโต หายใจด้วยดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยนะคะ เด็กๆเก่งมากเก่งมากนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเรียนออนแฮนด์ให้สนุก อยู่บ้านอย่างมีความสุขช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้นะคะ เด็กๆขาอย่าลืมว่าความกตัญญูคือสิ่งที่ดี คือสิ่งที่ลูกเราลูกทุกคนจะต้องพึงกระทำนะคะค่ะ คุณครูขอฝาก เด็กๆทุกคนนะคะ รักษาความดีคิดดีทำดีพูดดีนะคะ เราก็จะมีความสุขมีชีวิตที่สดใสในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ